พี่โอมแบกอยู่แล้วนะ
เออ
เออเออ
พี่โอมแบก
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
พี่โอมชนะห้าตัวเลย
โอ้โหกูเป็น
เออ
ถ้าโอเว่ถ้าโอเล่รีแพ้นะเว้ยเดี๋ยวเกมหน้ากูเอาเอลีไปเล่นกลางละ
ใครเนี่ย
ไปด้วยกัน
เอาไม่ได้มันเอามันกระบอก
เฮ้ย
เนี่ยนะ
ใครแม่งกดอ่ะ
ปิ๊บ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  เอาโพโพอันนี้ไม่โพ
โหเว้ยมันกี่ตัววะเนี่ย สอง
เวทเราก็ไม่ต่างกัน
เวทเราทั้งทีมอะห้าตัว <laughs>
Walk away
อ่าอยู่ขวานะพี่คู่กลางระวังลงไป ยี่เคน
เอจะหมุนทำไมวะเฮ้ย เอไม่คอเกมอ่ะน้อง
อ้าว
จบล่างนะพี่ชายหลายหลาย
มันกูจะแย่แล้ว กูจะตายแล้ว
เฮ้ยยุงจะตายยุง
มีนั่นมันไม่ฟิกมายิง
โอเมนไปว่ะ ใส่เกาะไล่หวดแล้วมา
น่ารำคาญจริงสัญลักษณ์กับพี่เป็นเมื่อไหร่ ไม่ได้ซ้อนนะพี่ชายเนาะ
โอเคครับ รอดอยู่ ชิว
<laughs>
ๆยูเอเจ็บมาก
ทำไมเล่นตัวนี้แล้วมันรู้สึกเก่งอย่างว่าตัวมันโคตรเก่งซิลล่าซิลล่า
เฮ้ย เจ็บ พุ่ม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 สี ยังไม่หายตัว เฮ้ยมันตายแล้วนะโดนป้อมตีสองที
อยู่หรือเปล่าวะกูล่าง
ไม่ทันนะ
อยู่กับกูคนไทยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูแล้วคนไทย
เฮ้ยกูจะ
เฮ้ยมันตายเยอะ
อุ้ย เฮ้ยแจกตังค์
เฮ้ยมันไปก่อนมันไปก่อนหมดเลยมันไปก่อนหมดเลย
โอเคโอเค
กูดิ
มาสี่อ่ะ
เดี๋ยว
ใคร
ผมแบบ
กูกูพร้อมเล่นเลย
จะผม
กูไม่อยู่นะ
เอี่ยวสอง
กูรับหมดเลย กูรับหมดเลย
จกฟิกจกฟิก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เข้าแดงมาเข้าแดงมา
อีกกอนรอนะครับ
เคนอยู่นี่เคนอยู่นี่
ผมไม่มีคะแนน
ใช่ไหมพี่
เออ
จับต่อ ไล่ใส่เกาะด้วยมาดิ
มีชุบมีชุบ
ไอ้ยเคนอยู่ในป้อมเคนอยู่ในป้อม
เอาก่อนดิ แดงมันอยู่เนาะ
ไม่ไหวหรอ
ผมรีนะผมไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันเจอมันต้องเจอตัวในตำนานหน่อยเว้ย
มีเรื่องนะไม่นานในป้อม
ผมว่าจะดี
มันเกิดเป็นทรงบ่อยนะ
ยุ่ยหาย
แคนเตะแล้วอยู่บน
คอมเมนต์ล่าง
ซิลอยู่ซ้าย
อ้าวทำไมกูปาเลย
เดินขึ้นนะพี่ยุย ซิลทัมมิ่งบู
ไม่เห็นเคน
ตุ้ม ตุ้มไหม
เตะละ
พลิก
เดี๋ยวฟิก
ไปไป
แต่แล้ว
ดาร์กไม่มีนะพี่วายพี่วาย
บน
เกือบตีเย่
ทุบ
เก็บเปล่า
ไม่
ไม่ได้ถามมันนะครับ
ซิวซิวล่างซิวล่างตัวเดียว
ต้องแปด
บนสามกลางหนึ่ง
ไป ปับไอ้สัตว์โดนไปอืม
สี่วิมีชุบอ่ะ
ผมไปบอลอยู่
อยู่ค่อนข้างไกล
อยู่บนนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรียบร้อย
โอ้โหกดแข็งไม่ติด
โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยไม่มาไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมาไงอ่ะไอดูอิน
มันไม่ถึงอ่ะ
ก็เมื่อกี้ซิวโผล่ล่างไงพี่โอเมนอยู่กลาง ผมบอกผมบอกแล้วบนสามกลางหนึ่งล่างหนึ่ง
บอได้ดู
ให้บนสี่เลยเหี้ย
ก็ต้องโอเมนซ้ายนะ
กูกดแข็งไหม
มันฟิกเมื่อกี้โอเมน
มีติ
นี่ไงพี่
ซิวซิวขึ้นบนนะเอียงเอียงบน
เอ้ยยุ้ยไม่มีฟิกนะเอ้ย แค่นั้นเตะ
เนาะ
ไอ้เหี้ยเอเครื่องแรงจัด
เคนมันล็อกไว้แล้วพี่มาอยู่เอ็งดันคลิปได้นะ
ไม่ไม่ล็อกจะตายแล้วพี่ดูเรื่องมันดิ
เอ็งดันคลิปดันคลิปดิดันคลิปเข้าดิ
ผมบอกแล้วมันชนะพี่พี่เชื่อยัง
เออมึงดันคลิปเข้าไปกัน
เพื่ออะไรวะ <chuckles> เอาแบบนี้ก็ได้
โอ้โหแต่แม่งเลย
ทำกูไว้หน้าหีเมื่อกี้มึงฟิกล็อกใครสัตว์ไปล็อกแม่มึงหนึ่งไอ้เหี้ยลูกกะลี ไอเทนอย่าบัฟพี่บอกแล้วอย่าบัฟ
อยากได้บัฟไหม ไม่ระวังตายนะพี่
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะรุ่นนี้ไม่มีตาย ไปเลยเหี้ย
นี่ไงล่ะผมไม่ช่วยแล้ว
เจ็บยูเฮลงละ
โคนี่โอมาโกนี่มันออกโคนี่กันแล้วแพทปัจจุบันอ่ะโอ้ไปคือทอยแฮนเดอร์ที่แพทโคตรเก่า
ตอนเนี่ย ก็กูออกตามอีเลสอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้ยนี่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วเฮ้ยมันเอาโกนี่แล้วไปดูวันนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงพักเกมก่อน
เฮ้ยดูเอตัวเดียวนะเอ
อ่ะ
โดดได้นะ
เล่นบนล่าง
แต่พี่ผมมีโหลด
ดิวตีบูอยู่
โอเมนอยู่บน
มาอยู่พี่พี่มาอยู่ข้างบนเอมาปะ
ได้ได้
มันขึ้นมันเอียงมาเยอะแล้วเนี่ยสามสี่ตัวเนี่ย
เคนห้าตัวห้าตัว
รอให้รอให้
ออกได้มันเยอะมาก
นี่ครึ่งหลอดแล้วเป็นไงล่ะตัวโกง
ระวัง
ซิวอยู่ซิวอยู่ครับ
<chuckles>
ใส่เกาะใส่เกาะ อืมเอาดิกลางเยอะ
เอ้า
เอ๊ะไปแล้วไปแล้ว
ตามล่างมาอยู่นะเว้ยเอียงมันเล่นได้
เอ้ยมีฟิกมีฟิก
ใส่เกาะด้วยมาดิใส่เกาะ ใส่เกาะ <chuckles> ใส่เกาะ
ผมเองพี่ผมเอง
<chuckles>
โอ้ยเหี้ยมันไม่ตายวะ
ดีไม่มีตัวตัวโกง <chuckles>
<chuckles> มันฟิกอะโจ๊ก
อ้าวพี่ถามแค่นี้ดีมยอมรับยังอ่ะ
<chuckles>
พี่ถามแค่นี้
เราก็ได้
<chuckles>
เราก็ได้ไม่มีอะไร
คลิปหมดเหรอคลิปเว็บหน้ามา
ทำเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ย <chuckles> ไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
<chuckles> สตรีมันยังซีโร่
เออไอ้เหี้ยทำอะไร
เฮ้ยอีลินเบโชอีกแล้ว ผมต้องไปช่วยก่อนอีลินอะ
ยุงยุงวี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  วีวีวี
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย วีวีวีสัตว์เป็นยุงน้องไม่ใช่แมลงไม่ใช่แมลงวันน้อง
ยุงไง <chuckles> เออ
ยุงบ้านพี่มันไม่ร้องวีวีเด็
อ้าวมันมายุงยุงยุงตรงหูเลย
โอ้ยแค่ดูอินอาบูไปไหมวะ
พี่ไม่ใช่บูผมใช้
โอ้กูลบกูดาวน้อง
ผมก็ต้องการรถเหมือนกันนี่ใส่ก่อนอยู่ใส่ก่อน อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยมาจับจับดิ
อยู่ไหน
ไอคิว
Super creep ถูก
อะไรดี
เอาดาวปะเอาดาว
ส่งออกไปแล้ว
แล้วของ
โอเค
เคนอยู่ใกล้แล้วบอกนะ
โอ้ตัว
โอเค
ซิลอยู่ซิลอยู่ตรงนี้
เอ้ยไปไปดูมังกรปะมันดีปะวะ
ได้ได้มันอยู่มันอยู่มันอยู่
ไป ยับ อุ้ย
ฟิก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 
มันหนีตายจัด
มันลากออกมันลากออก
ไม่ตีครับไม่ตีครับเราเว็บด้วยอาริน
เอาหมดครับอาดูอินตัวนี้
ตัวบูทตัวบูทเงินกูมันไปไหนวะโอ้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยบูทอีกนิดเอ้ย
ดิ ไอ้ดิมมึงไม่ไปบูเขาวะ
เอ้า
เตรียมการด้วยน้อง
<chuckles> เอาว่ะ ก็พูดอะไรนะ
ระวังแบทแมนอ้อมหลังนะ
เออ
ไม่สนไม่สน
มันไม่มีฟิกเกอร์
ใส่เกาะ
อืม แม่เข้ามา
ดีว่ะไอ้สัตว์มีแต่คนลาดบัฟไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
กลาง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  ใส่เกาะก่อน ดูเมนดีจะตายแล้ว เกาะใส่เกาะ
โห
อุ้ยไอ้เหี้ยเต็มเต็มมา มีกลางครับพี่ อืมติดเพียวไหมน่ะ
ล่วงไส้แล้วมา จ้วงแล้วไม่ยอมแล้ว เฮ้ยไปแล้ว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 
มันอยู่ทางขวานะพี่
ทำบนกัน บนเข้านะบนเข้านะล่างล่างหน้ามันต้องแบ่งคนมากันนะ ไปไปไป
เฮ้ยไม่ป้อมตีกูอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ป้อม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  เอากลางไหมเอากลางไหม
ได้ผม จับแล้วครับ นัวเลยครับ
เกมหมดนะ
ฮ่านายช่วยกูด้วย
อุ้ยนี่มันชิ่ง จบบ้านจบบ้าน
เล่น พอเล่นตัวดีๆเงินห่างนิดเดียวเล่นตัวกวนตีนเงินห่างเจ็ดพัน
เฮ้ย
ยุงโดนตก
โอ้ยมันฉีดใบกล้องใส่กู
เนี่ยยุงแม่งโอ้
ไอ้เหี้ยมันเจอแบทแมนล้มให้กูทำไงวะ
ออกเปิดแมปดิพี่
ซิลมันเจ็บอยู่
ก็เอาของขังเลย
แล้วมันจับเอน้อยพี่ดูเอน้อยหน่อยดูเอน้อยหน่อย
เออล้อ เออล้อ อะไรพี่
ที่แบทแมนแม่งออกของไป นี่ไม่ไม่บุญเงินให้เลยอ่ะเงินไม่ฉีกเลยอ่ะอะไรเนี่ยโอ้โห
มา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 
เป็นปะเนี่ย
ไม่เป็นนะเนี่ย
เอาดาววะ
<laughs>
อยู่ไหนวะ
เอาตังค์ก่อนเดี๋ยวมาไอ้เหี้ยเงินน้อยจัดเลย บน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 แว่นแว่น
ไปเนาะไป
บุญเงินเว้ยบุญเงินเว้ย
กำลังกำลังรอเวฟเฮ้ยรอเวฟ
เอาดาวดีกว่า
เว้ย
เอ้ยบอยมีเว็บหนึ่งเว้ย
ไปไปไปดาร์กดาร์กมันตียังวะ ยัง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ไม่พูดได้หรอทำไมมันได้น้อยอ่ะ
เฮ้ยใครใครมาบ้างเล่นจริงด้วย
เฮ้ยเจอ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 ต่อ
กลางกันกลางกันนะกลางกันกลางกัน
ไปแล้วไง
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้วเคน
ดาร์ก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  เฮ้ย
เอาไงเอาไงเอาไง
ยังไม่ขี่นะ ข้างมีรถถังคันหนึ่ง
มันบอก มีเปิดแมปเลยนะ
มันจะแทงมานะ
ต้องคนก่อนได้ปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
โอเมนจับกูนะข้างหลัง
อีก
โอเมนตีกูอยู่ในรัก ไอ้เหี้ยกูรอด
บอก
มาแล้วมาดิ
มันปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
โอเมนฟิกแล้วโอเมนฟิกแล้วเหี้ยมาหน่อยมาแล้วฆ่ากู ดูดิเป็นไรเนี่ย
สวย
ไอ้เหี้ยยืนตีกูไม่สนโลกเลย นี่เราเสียใครไปเนี่ย
เห็นตัวแบกไง
ตัวบูทเงิน
โอ้ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า โอ้ยเราเสียใครไปอีกแล้วเนี่ย
เสียตัวบูทเงินที่ไม่เคยบูทกูเลย
ผมไปบูธเพื่อนอยู่
โอ้ยูมันมีอายุเจ็ดวันมันก็ต้องใช้เงินนะเว้ยน้อง
โอ้ เออเอ้ยเฮ้ย
ไอ้ปู่ไอ้ปู่ไอ้ปู่ เค เอฟ ซี
ผมบูธปูอยู่
จริง
ปู่เลยเออ
โอ้เฮียยูกูโดนตบไอ้เฮียโดนข้างคาวกินอ่ะดิ
<chuckles>
<laughs>